ครับสวัสดีครับผมมาพบพ่อกับสร้างอุยคือเก่าครับผม หลังจากห่างหายไปโดนเติบครับ โทรศัพท์ห่างครับผม วันนี้งานแรกแหกหมานครับผม งานแรกแห่งปีครับ อยู่ที่บ้านปากดาวตำบลคำแคน อำเภอมัญจาคีรีครับจังหวัดขอนแก่นครับผม โอ้ยห่างหายโดนเติบแล้วพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยครับผม พามาเบิ่งเจ้า เจ ซี บี ครับผม ติดลมหนักครับ อ่าทีมงานเพิ่นได้กู้แล้วครับแต่บ่สำเร็จครับผม อ่าเพิ่นได้ติดต่อสร้างอุ้ยไว้แล้วแต่ว่าเพิ่นขอร้องก่อน อ่าสร้างอุ้ยยินดีครับผมให้คำปรึกษาครับ บ่จ้างบ่เป็นหยังครับ ขอเป็นตัวเลือกสุดท้ายครับผม ทีมงานสร้างอุ้ยครับจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม ได้เดินทางมาแล้วตีสี่ครับ เพิ่งถึงครับผม รถกระไหล ครับ ครับขอบพระคุณหลายป่า ฝากน้ำพี่น้ำน้องคือเราครับเพราะว่าจะเป็นรถเกี่ยวเขาครับรถแมคโคร ติดลมตกสาตกคล้องครับ ช่างอุ้ยช่วยได้ โทรปรึกษาหารือครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ดบ่จ้างบ่เป็นหยังครับปรึกษาได้ครับทีมงานช่างอุ้ยครับ ให้คำปรึกษาครับกับพี่กับน้อง อยู่ไกลอยู่ไกลครับไปให้ได้เบิดครับกิ่งกลางหางสร้างอุ้ยได้เลย โทรศัพท์ห้างโทรศัพท์เพ่ครับ เลยบ่ได้ถ่ายคลิปไปพี่น้องในเพิ่งครับ มาหอดก็เปิดเลยครับ เปิดหน้าดินออกก่อน จากตอนแรกติดนิดเดียว เดี๋ยวนี้โอ้ งานขุดคลองครับผม ดีครับมีแมคโครอยู่นี่ซอยคันหนึ่งครับ เพราะแต่ว่า บ่ได้ใส่แรงงานหลายครับการลงพ้นมาหน่อยมานี่ ดำเนินทีมงานด้วยช่างอุ้ยครับแล้วก็ตามด้วยช่างต้าช่างบอย ช่างแอร์ครับ ส่วนทีมงานอีกคนหนึ่งช่างตองเพิ่นกะได้จากมอไปแล้วครับ เกิดอุบัติเหตุครับ จะครบหนึ่งปีแล้วที่ช่างตองจากไป ตัวเลือกสุดท้ายครับบ่จ้างบ่เป็นหยังครับ ปรึกษาเลยครับทีมงานช่างอุ้ยครับ งานขุดลอกหนองครับผม ได้กู้แล้วครับแต่บ่เป็นผลครับผมทีมงานนี่ เป็นทำทำทำการกู้เองแล้ว แต่ไม่เป็นผลครับกิ่งกลางหาช่างอุ้ยครับ รับสายทันทีครับ มาตามสัญญาว่าจ้างครับผมบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลครับ มาให้ได้เบิด ดีหลายครับ ที่ได้พี่ใหญ่ครับอยู่ซอยมานี่ แถวนี้มีแต่ภูเขาเลยพี่น้อง เห็นบ่พุ่น นี่ครับรถวินอยู่นี่ครับ มาหอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ มุ่งหน้าครับสู่จังหวัดขอนแก่น มาถึงเป็นที่เรียบร้อย
คนขับแมคโครเป็นบ่นี่
แดดร้อนซะเหลือเกินครับผม เอาสร้างตา จวดเลย หาเอียนมึง เป็นดิน ดินเลนครับดินเลน ดินดำปื้อๆเลย
สองโลเด้อสองโล
ไปเลยครับ ช่างบอย ช่างตา ช่างแอร์ มีขอนใหม่ปะ ฮะ ดีครับที่บ่แม่นหน้าฝนครับ ถ้าเป็นหน้าฝนสงสัยที่ได้ฝัง
เลี้ยวเลย
ถือต้นนี้ฝนก็สิตกครับ อากาศร้อนซะเหลือเกิน มีหูลากให้บ่น้อนี่เนาะ คันบ่มีแก๊สจอเลยครับ
ไม่ไม่พาบ่ตาล แม่นบ่
ช่วงนี้บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายครับ ขุดแล้วก็ขุด ช่วงใส่กำลังครับผม บางเทื่อก็บ่ได้ง่ายดังที่คิดเด้ครับผมอาชีพรถวินครับ เมื่อวานมันติดบ่ได้บ่คือจั่งใด
ติดได้อยู่แต่ว่ามันมันตัดเลนไหม
อ๋อมันยกแขนบ่ได้
บ่ไอ้บ่ติงไว้เลย มันเวียดนามไหลเขา
โอ้ย ตัวแต่ข่อยอยู่เรื่อยจังซี่แหล้ว ขุดอย่างเดียว บ่องนี้มันลึกเจ็ดเมตรพุ่นว่าติ
แม่นครับ
โอ้
มันไม่ดินแก้ได้เอา
เพิ่นสิขุดเป็นลักษณะแบบใดนี่ครับ
สาไปสา ข้อกลางข้อง
โอ้
ไปข้างไหนวิ่ง ลูกหาแขกเหลือแม่แม่แม่ใกล้
เดี๋ยวสร้างอุ้ยขออนุญาตเฮ็ดงานซอยทีมงานครับ เปลี่ยนชุดครับ ลุยงานก่อน เดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนสร้างอุ้ยเอารถวินเข้ามาดึงอีกเทื่อนึงครับผม ฝากน้ำพีน้ำนองคือเก่าครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด โทรปรึกษาหารือครับรถเกี่ยวเข่ารถแมคโครติดลมตกสาตกคลองครับช่างอุ้ยช่วยได้ อยู่ไกลอยู่ไกลไปให้ได้เบิดครับ ลาไปแล้วสวัสดีครับ